ล่าสุดเกิดอิหยังขึ้นกับน้องลูกน้ำผู้สาวขาเลาะเนาะพี่น้องเนาะเรียกว่าหลายๆคนมื้อเช้านี้ตกอกตกใจพี่น้องแต่ว่าก็สิไปหน้ามาหลังคือเก่าเหมือนเดิมให้คำผาน
ครับ ครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำที่เคารพรักสู่ผู้สู่คน
อืม
วันนี้มาพบมาพ้อกันคือเก่าพี่น้องกับแอดมินน้อยกับพ่อใหญ่คำผาน
ครับ
เกิดอะไรขึ้นกับน้องลูกน้ำผู้สาวขาเลาะเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาพ่อใหญ่คำผานเรียกว่าหลายๆคนที่เห็นโพสต์นี้ของน้องลูกน้ำตกอกตกใจพ่อใหญ่คำผาน
ครับ
เริ่มมาจากโพสต์นี้พี่น้องโพสต์แรกของน้องลูกน้ำผู้สาวขาเลาะเพิ่นเข้าไปโพสต์ใน YouTube ในชุมชนของเพิ่นเนาะว่าจังซี่ ถ้าตอนนี้ฉัน ไปพวกคุณทุกคนคงสิเงียบกันละกะสะใจมากเลยแม่นบ่เพิ่นว่า มันก็คงสิใช่เพราะตั้งแต่ฉันเกิดมาฉันก็โดดเดี่ยวมาโดยตลอด ตั้งแต่เกิดฉันบ่มีพ่อบ่มีแม่อบรมสั่งสอนเหมือนคนอื่นเขาเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นมันเกิดจากคำเว้าของฉันเอง
อืม
ฉันยอมรับผิดทั้งหมดบ่มีไผมาควบคุมอารมณ์ฉัน เวลาที่ฉันโมโห จนขาดสติ
อืม
ฉันเข้าใจทุกคนที่รุมด่าฉันอยู่ตอนนี้ ฉันก็รู้สึกเกลียดเจ้าของคือกัน เกลียดที่สุดเหมือนที่ทุกคนเกลียดฉันนั่นล่ะบ่แปลกใจดอกที่ฉันต้องโดดเดี่ยวอยู่คนเดียว ด่าฉันให้เต็มที่ไปเลยนะทุกคนตามสบายว่าซั่น
อืม
สำหรับโพสต์นี้น้องลูกน้ำผู้สาวขาเลาะมีการโพสต์รูปของตัวเองเนาะพี่น้องเนาะเป็นภาพขาวดำพร้อมกับน้ำตาคลอเบ้านี่แหละพยคำผานเป็นไห้นั่นละบอกง่ายๆ
อืม อืม
หลังจากนั้นพี่น้องตามมาด้วยโพสต์นี้ห่างกัน1ชั่วโมง ลูกน้ำผู้สาวขาเลาะใน ช่อง YouTube ในชุมชนของเพิ่นเฮาก็บ่ฮู้ว่าผู้ใดเป็นคนเข้าไปโพสต์ให้เพิ่นหรือจังใดเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นว่าจังซี่
อืม
RIP เจ๊น้ำหลับให้สบายนะครับเพิ่นว่าขอให้ชาติหน้าเกิดมาอย่าได้โดดเดี่ยวเดียวดายอีกว่าซั่น
อืม
อ้าวเกิดอะไรขึ้นพี่น้อง
อา
หลังจากที่หลายๆคนเห็นโพสต์ของลูกน้ำผู้สาวขาเลาะเมื่อเช้านี้
โอ้ย
มียูทูบเบอร์หลายๆช่องเนาะพี่น้องเนาะบ่ขออนุญาตเอ่ยชื่อมีการโทรมาหาแอดมินหน่อยเผยคำผานว่าเกิดอะไรขึ้นกับน้องลูกน้ำผู้สาวขาเลาะว่าซั่นเถาะ
อืม
ซึ่งเพิ่นก็มีการส่งโพสต์นี่ล่ะตอนแรกแอดมินหน่อยบ่เห็นเพิ่นส่งมาให้เบิ่งก่อนก็เลยว่าเอ้าเกิดอิหยังขึ้น หลังจากนั้นแอดมินหน่อยก็เลยโทร ไปที่ น้องลูกน้ำผู้สาวขาเลาะโทร Messenger พี่น้องว่าสินี่ล่ะเกิดอิหยังขึ้นสิมีผู้ใดรับบ่
อืม อา อา
แต่ว่าปรากฏว่าไม่มีใครรับโทรศัพท์พี่น้อง แต่ว่าในเวลาต่อมาบัดที่นี่
อืม
มีคนเข้ามาตอบแชทกับแอดมินหน่อยวางสี่เนาะ ลูกน้ำรับครับเพิ่นว่าผมเป็นพี่ชายของเขาครับน้องกินยานอนหลับแล้วก็ยาคลายเครียดที่หมอให้ ไป10กว่าเม็ดเพิ่นว่าเลยหลับสนิทว่าซั่นอ้าวแอดมินหน่อยก็เลยตอบไปว่าพักผ่อนหลายๆเป็นห่วงประมาณนี้ล่ะพี่น้องเพิ่นก็ว่าเพิ่นเป็นพี่ชายผมก็เป็นห่วงน้องคือกันครับน้องแฮงอยู่คนเดียวอยู่ว่าซั่น
อืม
อ่ะเป็นจังไดในเวลาต่อมาบัดที่นี่พ่อใหญ่คำผาน
ครับ
ทางด้านน้องลูกน้ำผู้สาวขาเลาะมีการเคลื่อนไหวในแพลตฟอร์ม เฟซบุ๊กส่วนตัวของเพิ่น
เมื่อ1 ชั่วโมงสไปที่ผ่านมานี่เองพี่น้องทางด้านเฟซบุ๊กของน้องลูกน้ำผู้สาวขาเลาะ
ค่ะ
ซึ่งเพิ่นก็ได้โพสต์เนาะพี่น้องเนาะ ซึ่งก็มีการเคลื่อนไหวว่าจังซี่สวัสดีครับผมเป็นพี่ชายของลูกน้ำน้องสาวผม ยังบ่ตุยครับคนที่คอมเมนต์อยากให้ตุยเสียใจด้วยนะแต่ก็เกือบตุยจริงๆละเพิ่นว่าต้องขอบคุณแม่น้อยและก็ทีมงานที่มาทันเวลาบ่จังสั่นคงหลับบ่ตื่นอีหลีขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงน้องสาว
ค่ะ
น้องมีภาวะเป็นโรคซึมเศร้าเมื่อวานน้องเครียดหนักมากเลยอัดยานอนหลับและก็ยาที่หมอให้มากินไป10 กว่าเม็ดขอบคุณแม่น้อยที่ปลุกบ่สั่นน้องคงสิบ่ตื่นอีหลีเอานี่พี่น้องเกิดอีหยังขึ้น นี่ล่ะเป็นหยังทางด้านบอสโจหรือว่าคนที่คำวอดอยู่ในวงการพี่น้องโลกโซเชียลสิออกมาเว้าเสมอว่า
ค่ะ
โลกโซเชียล มันบ่แม่นธรรมดา
ค่ะ
ก็คือต้องอยู่กับมันให้ได้คนที่สิอยู่กับมันได้ต้องมีใจที่เข้มแข็ง
อืม
อีหลีพี่น้องเพราะว่าหลายๆคนสิได้ยินข่าวเป็นโรคซึมเศร้า
อืม
คิดสั้น
ค่ะ
แล้วก็สิว่าจังไดล่ะปิดตัวเองไปปิดช่องปิดหยังไป ถิ่มไปเลยแบบว่าเกิดภาวะเครียดหนัก
อืม
ซึ่งส่วนใหญ่ก็มาจากคอมเมนต์หรือว่านี่ล่ะมีคนเข้าไปตำหนิการกระทำโดยเฉพาะเฮาเป็นคนสาธารณะ สิเฮ็ดคลิปสิโพสต์หยังออกไปเนาะพี่น้องเนาะมันคือดาบสองคมพิมพ์ผิดแค่ประโยคเดียวชีวิตก็เปลี่ยน แล้วสำหรับผู้ใดที่ว่ากันว่ายังบ่มีภูมิต้านทาน ผมบอกเลยว่าให้คนที่อยู่ใกล้ชิด ต้องสอดส่องคือจังน้องลูกน้ำนี่ต้องมีคนที่อยู่ใกล้ๆคอยดูแลแล้วก็สิว่าจังใดล่ะสำหรับน้องลูกน้ำเอง น้องก็ เพิ่งหัดเฮ็ดแล้วก็พอตะเฮ็ดไปก็ สิว่าจังใดล่ะพลาดก็คือ โพสต์ผิดพิมพ์ผิดหรือว่า คิด
ใส่คำเว้าผิด
ใส่คำเว้าผิด
เรียบเรียงคำเว้าบ่ทันได้ถูกเนาะพี่น้องเนาะซึ่งก่อนหน้านี้หลายๆคนสิก็สิพอฮู้เรื่องอยู่ดอกสำหรับน้องลูกน้ำผู้สาวขาเลาะนั่นล่ะก็คือ
พี่น้อง อืม อืม
จั่งใดล่ะ เจตนาของน้องบ่มีหยังพ่อใหญ่คำผานด้วยความที่ว่าฮักลูกสาวอยู่ดอกฮักองค์กรอยู่ดอกแต่ว่าอาจจะเรียบเรียงคำพูดจั่งซี้แหมหรือว่าจั่งใดล่ะ
อืม อืม อืม
ใส่คำเว้าอาจสิบ่ตรงกับที่ต้องการสื่อออกไปคือสื่อสารผิดนั่นล่ะแม่นบ่ต้องการสื่ออีกแบบนึงแต่ว่าคำเว้ามันกลายเป็นว่าสื่อไปอีกแบบนึงจั่งซี้เนาะก็เรียกว่าเจอกับกระแสคอมเมนต์หลากหลายความคิดเห็นว่าซั่นเถาะแต่จั่งใดก็ตามพี่น้องสำหรับน้องลูกน้ำผู้สาวขาเลาะเนาะหลังจากที่น้องได้ออกมาเคลื่อนไหวในแพลตฟอร์มส่วนตัวของน้องเรียกว่ามี
แม่น แม่น อืม อืม ครับ
FC แฟนคลับเขามาส่งกำลังใจน้องหลายคือกันกำลังใจเด้อเพิ่นว่ากำลังใจเด้อลูกน้ำ
อืม
ขอให้หายไวๆนะครับเพิ่นว่าหายไวๆเด้อน้องเพิ่นว่าอย่าวิตกหยังหลาย
อืม
กับ เก็บแต่เรื่องดีๆจำแต่สิ่งดีๆกับพ่อเพิ่นว่าซั่น
อืม
สู้ๆครับว่าซั่นเถาะ
อืม เอา ก็เป็นกำลังใจส่งกำลังใจให้
ก็ส่งกำลังใจเนาะพี่น้องเนาะ
ซึ่งปกติแล้วน้องลูกน้ำถ้ามีปัญหาหยังก็สิโทรหาแอดมินน้อย
ค่ะ โทรปรึกษาเป็นบางครั้งค่ะ
มี ปรึกษาพี่เอื้อยอันนี้หนูเป็นจั่งซี้หนูสิเฮ็ดจั่งใด
อืม
สิแก้จั่งใดจั่งซั้นจั่งซี้ก็ให้คำแนะนำไปพี่น้อง ตามที่ นี่ล่ะเฮาคิดว่ามันเป็นทางออกที่ดีนั่นล่ะ
อาจสิเป็นด้วยภาวะซึมเศร้าที่น้องเว้านั่นล่ะอาจสิมีภาวะซึมเศร้าเข้ามามันก็เลยเฮ็ดให้
แม่น
เรื่องราวมันจั่งใดล่ะควบคุม
บานปลาย
บานปลายควบคุมอารมณ์เจ้าของบ่ได้แต่จริงๆแล้วสำหรับน้องลูกน้ำผู้สาวขาเลาะเนาะพี่น้องเนาะถือว่าเป็น
อืม อืม
FC แฟนคลับที่ฮักองค์กรสาวน้อยเด้ฮักบอสโจแล้วก็ฮักน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงฮักศิลปินในองค์กรของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนั่นล่ะแต่บางครั้งคือว่าการสื่อสารของน้องหรือว่าการเรียบเรียงคำพูดจั่งซี้แหมพ่อใหญ่คำผานอาจสิจั่งใดล่ะคือแอดมินน้อยเว้าล่ะต้องการสื่ออีกแบบนึงแต่ว่าคำเว้าผันไปอีกแบบนึงจั่งซี้แหม
ครับ อืม ครับ อืม
การใช้คำพูดอาจสิบ่ทันได้มีประสบการณ์มีความเชี่ยวชาญในการใช้คำเว้าจักเท่าใดเรียบเรียงคำเว้าบ่ทันได้ถูก
อืม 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 อืม
จั่งซี้เนาะก็เลยเฮ็ดให้หลายๆคนอาจสิเกิดความเข้าใจผิดน้องนั่นล่ะแต่ที่จริงแล้วก็คือน้องบ่มีหยังพี่น้อง
อืม บ่มีหยัง
บ่มีหยังเป็นคนซื่อๆด้วยซ้ำเด้น้องลูกน้ำเป็นคนซื่อๆเป็น
เก็บกด เบิ่งแล้วน้องก็สิเก็บกดอยู่ด้วยหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเนาะพี่น้องเนาะปัญหา
คือ ค่ะ
ชีวิตอันนั้นอันนี้หลายๆคนมันก็เลยกลายเป็นภาวะกดดันแฮงมาเจอ
อืม
กับจั่งซี้ ก็เคยบอกแล้วล่ะว่าให้พักซะก่อนซะเรื่องโซเชียลเพราะว่า คำเว้าบางคำเว้าน้องก็บอกว่าหนูบ่ได้ตั้งใจว่าสิว่าจั่งซั้นหนู
อืม
อยากให้มันคลายเครียดหนูเว้าตลกๆแต่ว่าคือว่านั่นล่ะพี่น้องบางเรื่อง คนอื่นเขาไม่รู้ด้วยกับเราเขาว่าตลกนำ
อืม
บางคนเขาก็คิดว่ามันเป็นเรื่องจริงจัง
อืม
แม่นบ่ล่ะแฮงช่วงนี้มันเครียดๆกันอยู่จังซี่น้องก็ไปเว้าสิว่าเจตนาว่าอยากให้มัน
คลี่คลาย
ขี้คายคือว่าเว้าหยอกเว้าตลกไปแต่ว่าคนอื่นเขาไม่ตลก
อ่า อืม
จังซี่มันก็เลยกลายเป็น ย้อนกลับขึ้นมาใส่น้องอีกหลายต่อหลายรอบเนาะพี่น้องเนาะเอ้า
อืม สิจั่งใดก็ตามเนาะพี่น้องเนาะถือว่าเป็นกำลังใจให้กับน้องลูกน้ำผู้สาวขาเลาะแล้วก็อีกหลายๆท่านนั่นแหละที่อยู่กับโลกโซเชียลว่าซั่นเถาะเพิ่นว่าคือบอสโจเพิ่นว่าอยู่กับโลกโซเชียลอยู่ให้ได้อยู่ให้เป็นอยู่ให้รอดอยู่จั่งใดเฮาจั่งสิรอดแม่นบ่
อืม ครับ อืม
ตรงเข้มแข็งถือว่าเป็นอีกหนึ่งสายอาชีพที่ต้องใส่ความเข้มแข็งคือกันเด้อพี่คำผาน
เข้มแข็งมากๆแม่
ต้องเข้มแข็งมากๆแม่นบ่ จังซั่นเนาะพี่น้องเนาะสุดท้ายท้ายสุดส่งกำลังใจสำหรับน้องลูกน้ำผู้สาวขาเลาะพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
นั่นล่ะ อืม อืม สวัสดีครับ